สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดอลลา ชาแนลนะครับมองได้มีตัวดีตัวเด็ดนะครับดอลลาร์ก็เสียมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะครับมื้อนี้จะเอาแนวทางของปู่สี่สิบครับพี่น้องมาฝากพี่ฝากน้องฝากท่านผู้ชมนะครับผม งวดที่ผ่านมานะครับตัวเลขของปู่สี่สิบเขาตรงๆเลยนะครับพี่น้องแต่เป็นตัวบนเนาะพี่น้องเนาะล่างบ่เขานะครับผมงวดนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งไปนำกันเลยนะครับว่าตัวเลขของปู่สี่สิบมีตัวใดแน่เนาะพี่น้องเนาะว่าจะถามปู่ว่ามีทั้งบนทั้งล่างบ่นะครับผมมาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
เข้าบนแน่นอน
งวดงวดกว่ามัน มันหก <coughs> เฮาเฮาเน้นเลยนะ
ครับ
หกมาหลักสิบบนล่าง
อืม อ
นะ
ครับ
บ่ว่าบนก็มาล่างแน่นอนนะ
ืม
ครับ
ค่ะ
เฮาเลยมาคัดออกหกสี่
ครับแม่นครับผม
อืม
แต่ว่าในสูตรใหญ่งวดที่สี่สิบเอ็ดนี่
ครับ
ถ้าหกไม่มาจะมาศูนย์สามสามศูนย์ สามหนึ่งหนึ่งสามอะไรสินะสามสองสองสามสินะ
ครับ แม่นครับผม
งวดที่สี่สิบเอ็ดนี่สินะ นี่ มันก็มีในสูตรที่เรา งวดที่สี่แต่ว่าสูตรนี้เขาพักไว้
อืม
ครับ
ค่ะ สูตรเก่าพักไว้
นี่ เขาเขาเขาเน้นแต่หกนะหกมันมาแห้งเนี่ยนะเอาแต่หกอย่างเดียว
ครับ
หกอย่าง
ศูนย์สามเขาก็บ่ถึงมาศูนย์สามสี่หกเขาบอกมานะ
ครับผม
หลายตัว มันเขาเลยมาเน้นหกบนล่าง
ครับ
อ๋อ
หลักสิบนะสิบอย่างเดียวอันสิบ
งวด
เขาก็มา หลักหน่วยจะมีเจ็ดมีแปด มันเด่นทั้งสี่
อ๋อเข้าเบิดทั้งสามตัวค่ะ
ครับ ครับ
เข้าเบิดทั้งสามตัวเนาะปู่เนาะ
งวดที่สาม
เอางวดนี้
งวดที่สามสิบห้า
งวดนี้เดี๋ยว
นี่ศูนย์กับหนึ่ง มาหน่วย
ศูนย์กับหนึ่งมาหน่วย
ศูนย์กับหนึ่งมาหน่วยล่าง ศูนย์มีแต่อยู่นี่มา หนึ่งก็บ่มี หนึ่งก็บ่มี
อืม
มาได้แต่ศูนย์คือศูนย์หลักหน่วยล่างอย่างเดียวจับใส่ตัวนี้
สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์หกศูนย์กับเขาเนาะดอนเนาะ
งวดที่สี่สิบ ไม่ใช่
ครับ
หกศูนย์กับเขา
ไม่ต้องกลับ
เจ็ดศูนย์กับเขาห้าศูนย์กับเขา
ครับ เข้าหมดเลยครับผม
บ่เขาแต่สี่ศูนย์
ครับ
ตรงตรงไม่ต้องกลับ
จริง ๆ
งวดที่สี่สิบ
มีหมดเดะครับน่ะ ของปู่ แปดเก้าศูนย์
ของปู
เห็นบ่ครับ
แม่น
แล้วก็ สี่ห้าหก
จับ
นี่ครับ
นั่นแหละ
ไปมองที่
คู่
ครับ
แปดเก้าศูนย์กับสี่ห้าหกเจ็ดเนาะ
ครับผม เข้าหมดเลย
แม่นที่จับคู่นี่ละ จับคู่ที่ปู
นี่
จับนี่ละ
ยังไม่ได้รู้ออกจากตัวนี้นี่ออกตั้งแน่นี่นี่ แต่ว่าคำว่ามาตัวนี้ก็จับเอาตัวนี้จับไปตัวนี้ตัวนี้จับ
สี่ก็ สี่ตัดทิ้งได้บ่ปู
งวดที่สี่สิบ
วันที่สี่สิบ สี่ตัดทิ้งก็ได้เนาะ
เราจะมัก
<laughs>
บ่มักที่แน่ๆ
สี่
สูตรต้องเป็นจังซี่
สี่ตัดทิ้งก็ได้
มันจะเป็นสี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์
อืม
ไม่ต้องกลับ
ครับ
อยู่หลักหน่วยพร้อมข้างล่างพร้อมบ่ค่ะ
หลักหน่วยพอศูนย์หลักหน่วยล่างเม็ดเดียว
อืม เอาท่านผู้ชมล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
ศูนย์หลักหน่วยอ่าสี่ศูนย์ห้าศูนย์หก
ปู่ยังบ่ปล่อยบนบ่ครับผม
ปล่อยละ
ศูนย์เจ็ดศูนย์
ปล่อยแล้วบ่ครับ
อันนี้อันนี้อันนี้ล่าง
บนตัวใดครับปู อันนี้ล่างเนาะค่ะท่านผู้ชมบัดนี้เบื้องบนบัดนี้
ครับอันนี้ล่างครับ
อันนี้บน
อันนี้บนนะครับผม
บนโอ้
อันนี้บน
ตรงเลขที่มักอยู่นี่
ครับ
อันนั้นคือหลักสิบห้าแปดเก้าเนาะปูเนาะ
ห้าแปดเก้า ห้าแปดเก้างวดที่สามสิบหก หลักสิบ
งวดที่สามสิบ
หลักสิบอย่างเดียวครับผมบนนะครับ
บน หลักสิบบนอย่างเดียว
ห้าแปดเก้าคือบนนะคะ
ห้าแปดเก้าหลักสิบบน
คือหลักสิบเนาะ
ครับ
งวดที่สามสิบหก
งวดที่สามสิบหกนะครับผม
สี่ห้าหกเจ็ดเก้าสามงวดที่สี่สิบสาม
ครับ
มาตัวหน่วย
ครับ
อันนี้หลักหน่วย สิบแปดคู่
ครับ
บนไม่ต้องกลับ สูตรเต็มมัน
อันนี้คันชุดเต็มนี่ที่เป็นสิบแปดคู่นะครับผมปู่
เป็นสิบแปดคู่งวดที่สามสิบหก
ครับ งวดที่สามสิบหก
ที่สามสิบหก
ครับ ชุดเต็มนี่เขาสูงวดเด้ครับ
เขาทุกงวด
ครับผมเขาสูงวดเลย ตามที่เบิ่งมา
งวดว่าหันเขาจังเนาะปูเนาะ
งวดเมื่อกี้ก็เขา
งวดงวดที่ผ่านมางวดที่สามสิบห้าเขา
เขาตัวเด่นพร้อม ครับผม
เขาจังคนเด้อ
ตัวเน้น
ครับ เขาตัวเน้น
วังวังวังหนึ่งดังล่างบ่เข้าบ่ปู
บางหนึ่งล่างเขาอยู่แต่เขาเรียกเขาเขาบ่เรียกเขา เขาสิเรียกก็ต้องหกอย่างเดียวหกหกมันมาแห้งนะ
อ๋อ อ๋อ มันมันมาตัวนี้ละมันมาแม่นล่างคือล่างอันนี้สี่ศูนย์ห้าศูนย์เจ๊แดงว่าสี่ศูนย์บ่มักมักห้าศูนย์เจ็ด
ครับ
สถิติมันเดินยาวดีงวดที่สี่สิบ
ศูนย์แปดศูนย์ สี่ตัวนี้ตัดออก
อา
ปูสิเอาตัวใด
แต่สี่ตัวนี้เนี่ยด้านในหลุดเนี่ย
ครับ
สี่ตัวท่านหลุดเนี่ย
ปูถ้าให้ปูมักปูมักตัวใดในสี่ตัวนี้คิดว่ามันจะมานะ
มักก็ตัวด้วยกัน
มักโอ้ปูก็ได้เอาตัวเดียวนะ
ตัวเดียวกับศูนย์มาหน่อยตัวเดียวนี่เด้
วงกลมอ่ะ
เออให้ศูนย์หน่วยตัวเดียวครับ
โอ้ยวงกลม
ศูนย์ตัวเดียวหลักหน่วย
วงกลมตัวเดียวคือสุเทียนนี่แหม่
ครับ
ปูสิวงตัวใดคันวงนะใจจริงนะ
<chuckles>
ให้พิจารณามึงคักๆกัน
เด้ มัก
ที่แน่ๆมันก็บ่ต้องกลับนะ
ครับ
สี่คู่เน้นๆล่างไม่ต้องกลับ
ครับ สี่คู่เน้นๆล่างไม่ต้อง
ถ้าเน้นตัวเดียวคือศูนย์
ความจะมาแห้งมาตัวใดปู
ศูนย์เม็ดเดียว หลักหน่วยล่าง
ครับ
อืม
สรุปแนวทางของปู่สี่สิบนะครับพี่น้อง ปู่ไหมาสี่คู่ล่างนะครับสามคู่บน แต่ยังบ่ทันได้วงกลมนะครับพี่น้องในงวดนี้นะครับบ่ฮู้ว่าปู่สิวงกลมให้ช่วงโค้งสุดท้ายมื้อใดนะครับผมเดี๋ยวเรามาเบิ่งชุดเต็มกันเลยนะครับ ชุดเต็มของปู่นะครับจะมีแปดมีเก้ามีศูนย์เป็นหลักหน่วยเนาะพี่น้องเนาะนะครับมีสี่มีห้ามีหกมีเจ็ดเป็นหลักสิบนะครับผมคันเราอยากได้ชุดเต็มให้เราไปจับคู่ใส่นะครับผมอันนี้ชุดที่ปู่ได้คัดมาให้แล้วมีสี่คู่สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์ปูเน้นที่ศูนย์เป็นหลักหน่วยนะครับพี่น้อง นะครับอันนี้คือเลขล่างนะครับเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะครับส่วนบนนะครับหลักสิบนะครับปูให้มาห้า แปดแล้วก็เก้านะครับปูจับคู่ให้ ห้าสี่แปดสามแปดสี่เนาะพี่น้องเนาะจับคู่ให้สามคู่เท่านั้นนะครับคันผู้ใดอยากได้ชุดเต็มนะครับเอาไปจับคู่ใส่เด้อพี่น้องนะครับอาจจะจับคู่ได้ทั้งหมดประมาณสิบกว่าคู่นี่แหละถ้าเป็นชุดเต็มของปูนะครับผมนี่ครับผมเอาไปเบิ่งเป็นแนวทางนะครับเอาไปพิจารณา ในการตัดสินใจเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีเท่านี้นะครับต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังกันทั้งช่องดอลลาร์ ชาแนลนะครับถามมากกะกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ในเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับแล้วพบและพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ